สวัสดีครับ อาจารย์สมชายนะครับ วิชา Dispensing หนึ่ง วันนี้จะมาแนะนำหนังสือทางยาที่ใช้บ่อยทั้งหมด ห้า เล่มด้วยกัน เริ่มจาก เล่มนี้ครับ Drug Information Handbook ของบริษัท Lexicom ซึ่งโดยปกติเวอร์ชั่นทั่วไปจะมีชื่อการค้าของประเทศสหรัฐอเมริกาและก็แคนาดานะครับ ซึ่งถือว่าอยู่ในเขตอเมริกาเหนือ Drug Information Handbook นั้น ก็จะมีเวอร์ชัน International Trade Name Index ออกมาคู่กันนะครับ ใน Trade Name Index นี้ก็จะมีข้อมูลชื่อการค้าของประเทศอื่นๆทั่วโลกอยู่ด้วยนะครับ จะทำให้เล่มหนาขึ้น เล่มที่สอง Handbook on Injectable Drugs เป็น Handbook เล่มเดียวที่ใช้คำว่า on นะครับ ไม่ใช่ off หนังสือเล่มนี้จะให้ข้อมูลความคงตัวของยาฉีด ไม่ว่าจะเป็นยาฉีดที่ผสมในสารน้ำ หรือว่ายาฉีดที่ผสมกันเองก่อนจะฉีดเข้าสู่ร่างกายผู้ป่วย เล่มถัดมาครับ Drug Interaction Facts เล่มนี้ก็จะให้ข้อมูลปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นระหว่างยานะครับ โดยข้อมูลที่ให้จะเป็นข้อมูลของระหว่างกลุ่มยา แล้วก็จะมีผลที่เกิดขึ้นนะครับว่าเป็นอย่างไร mechanism วิธีการจัดการแล้วก็ case report ด้านล่างครับ นี้ก็เป็นประโยชน์มากเวลาเราปฏิบัติงานเภสัช ถัดไปเป็น Drug Facts and Comparison นะครับ เล่มนี้ก็จะมีตารางเปรียบเทียบข้อมูลยาครับทำให้เราสามารถเปรียบเทียบคุณสมบัติยาระหว่างกลุ่มยาได้อย่างง่ายดายและก็รวดเร็ว สุดท้ายเป็นหนังสือ MIMS นะครับ MIMS ก็จะมีอยู่สองลักษณะคือ MIMS รุ่นธรรมดา เล่มเล็กนี้ปีหนึ่งออกทั้งหมดสี่ฉบับครับ ข้อมูลยาด้านในก็จะเป็นข้อมูลแบบย่อนะครับ อีกลักษณะหนึ่งเป็น MIMS ที่ออกประจำปีครับ หรือว่า MIMS Annual เล่มนี้ที่ต่างจาก MIMS เล่มเล็กก็คือข้อมูลยาจะจัดเต็มกว่านะครับ หนึ่ง Monograph จะมีข้อมูลอยู่ละเอียดเยอะไปหมด ดังนั้นถ้านับจำนวน item ยาเนี่ย MIMS Annual จะมีจำนวน item ยาน้อยกว่า MIMS ธรรมดา เพราะว่ายาแต่ละตัวให้ข้อมูลเยอะนะครับ ดังนั้นจำนวน item จึงมีน้อยกว่า นอกจากนี้ MIMS Annual ยังมีรูปภาพ Product นะครับ ให้เราสามารถ identify ยาว่าเป็นของบริษัทไหนอย่างไร อย่างไรก็ตามไม่ได้มีครบทุกบริษัทในประเทศไทยนะครับ มักจะมีแต่บริษัทใหญ่ๆ หรือบริษัทที่ลงโฆษณาหรือบริษัท original นี่คือทั้งหมด ห้า เล่มที่เราจะเรียนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดแต่ละเล่มกันเลยครับ